สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หนึ่งหก หนึ่งหก รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หกห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่ง รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออก เจ็ดสามหนึ่ง หกห้าหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง หกห้าหนึ่ง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวพัฒนาได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้า ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวพัฒนาใหม่ในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า